ลูฟี่ หยอดเสร็จ หยอดเสร็จรออะไร มาแล้ว หยอดเสร็จรออะไร 100 บาท หมุน หมุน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 มาแล้วได้ตัวไหน เฮ้ยตัวใหญ่สุด ตัวใหญ่สุด โคตรคุ้ม ดีครับ ในเวลามาแกะ ให้ลูกบอล ที่แบบ ใครรู้วิธีแกะง่ายๆช่วยบอกผมหน่อยนะครับแหมรู้สึกว่า มันทรมานกับไอ้การแกะนี่มัน จริงๆเลย แทบจะพังอยู่แล้วนะเนี่ย แกะแล้ว ไม่ได้เอานี่เอาหน่อย ได้ทุกที แกะยากแกะเย็นมาก นี่คือแบบ ได้ตัวที่แบบใหญ่สุดอะ จริงๆก็ไม่ได้ คาดหวังว่าจะ คือมันส่องไม่เห็นเลยนะตอนกดนะ ตอนส่องตู้ก็คือแบบว่าอะไรก็ได้อะ อะไรก็ได้คือได้แบบตัวใหญ่สุดมา โคตรเท่ทำไมวะ ดูรายละเอียดนะ ว่าของดีนะ ลูฟี่ร่างเทพนิกะ รายละเอียดดีนะดูรองเท้า พูดถึงรายละเอียดดีนี่เลย ไม่นี่แหละ แต่ใช้ได้นะ ตาก็ทามาดีเลย อ๋อ อันนี้เสียบอย่างนี้มีมันโอ้ มันมีรูเนี่ยรู แล้วก็มีตรงนี้ที่ตูดลูฟี่นี่ เสียบยังไงวะ มันหันอย่างนี้เหรอ นี่โอเค นั่นนี่นะ เออสายฟ้าต้องถือยังไงวะ นั่นสิ ถือไงอ่ะ ก็จะเป็นมือซ้ายนี่ เนี่ยเหรอ มานี่มา ว้าบ อ๋อนี่นี่อ่ะ ใช่ป่าวะ ใช่แหละดูเหมือนเป็นด้ามจับตรงนี้พอดี น่าจะไม่จับอย่างนี้มั้ง อ๋อนี่ไงมันมีนี่ เห็นไหมครับมันมีแบบ ตรงนี้มีตุ่มๆนี่ตรงมือก็มีนี่ ถือว่าทำมาดีนะ นี่ครับนะฮะ นี่มาเห็นไหมต้องดูเนี่ย โอเค โอ้ดีอุช หลุด นั่งลงไป แล้วก็จับ นี่เหรอ คือมือเป็นสัญลักษณ์นี้อันนี้ก็เป็นอย่างนี้ น่าจะเป็นอย่างนี้ ถ้าจะใส่พอดีมือเป็นอย่างนี้เหรอ นี่เหรอ โอเค แจ๋ว โคตรเท่ อันใหญ่ด้วยอ่ะ คือ อันเล็กก็มีเยอะแยะแล้วนี่อันใหญ่สุด โคตรเท่ เลยลูฟี่นิกะ ต้องไป ชอบชอบชอบ ปลอคือผมยังอ่านไม่ถึงเลย <laughs> ดองลูฟี่มาเยอะ ครับประมาณนี้ แหมไปหาตำก็ได้เลยนะครับเนาะ ที่หยอด แจ่มๆ